NIDTY นิยายเสียง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ มายาสีฝุ่น ตอนที่เก้า ทั้งวันที่พราวพิชาได้อยู่กับตัวเอง และผักบุ้งที่คอยแต่จะถามว่าเธอต้องการอะไรอีกหรือเปล่า บางเวลาที่คิดว่าเธอไม่เห็นก็คอยลอบมอง แต่พอหันไปสบตาก็หลบวูบ เป็นอย่างนี้อยู่หลายรอบ จนต้องกวักมือเรียกมาสอบถามใกล้ๆ เจ้าตัวดูตื่นๆเหมือนคนถูกจับได้ว่าทำบางอย่างผิดมา มีอะไรจะบอกฉันไหม มะไม่มีนี่คะ เด็กสาวยกมือโบกว่อน สีหน้าสีตาตกใจ พอพราวพิชามองนิ่ง เจ้าตัวก็ยิ้มแย้ แล้วทำท่าจะหลบฉากไปดื้อๆ แต่พราวพิชาก็เรียกไว้อีกรอบ บอกหน่อยสิว่าทำไมวันนี้ผักบุ้งต้องคอยแอบดูฉัน ถามไปแล้ว พราวพิชาก็นึกกลัวตามประสาวัวสันหลังหวะ ว่าคนในบ้านจะรู้ระแคะระคายความสัมพันธ์ของเธอกับเจ้านายของพวกเขาหรือเปล่า ไม่ว่าอย่างไรเธอก็เป็นผู้หญิง ตกบันไดพลอยโจรมาค้างที่นี่ไม่กี่วันก็เกิดเรื่องไม่ดีขึ้น รายละเอียดระหว่างสองคนจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ หากเธอก็เป็นผู้หญิง ย่อมถูกมองให้เสียหายมากกว่าเขาซึ่งเป็นผู้ชายอยู่แล้ว แต่ด้วยนิสัยที่ไม่ชอบให้มีอะไรค้างคาใจนานๆ หญิงสาวจึงเลือกที่จะถามให้รู้กระจ่าง ดีกว่ามานั่งระแวงและคิดไปเองคนเดียว ป้า ป้ามิ่งให้คอยดูแลคุณ ป้ามิ่งอีกแล้วหรอ พราวพิชาลากเสียงยาว อีกฝ่ายกระพริบตาถามกลับอย่างกังขาสุดฤทธิ์ ทำไมคะ คุณหมายความว่ายังไงหรือคะ เอาล่ะ บอกฉันมาตรงๆ เรื่องทานอาหารมื้อเช้าตั้งแต่วันแรก จำได้ไหม ผักบุ้งก็ว่าป้ามิ่งสั่งให้มา แต่ฉันรู้ว่าวันนั้นป้ามิ่งยังไม่มาบ้านนี้สักหน่อย ฉันออกกำลังกายอยู่ตรงแปลงทดลองปลูกเป็นชั่วโมง ถ้าป้ามิ่งจะมา ทำไมฉันจะไม่รู้ แต่มันไม่เป็นปัญหาสำหรับฉัน ใครจะเชิญก็ได้ ไม่ต่างกัน ฉันขอบใจ แต่มันทำให้สงสัยว่าทำไมต้องอ้างชื่อป้ามิ่งด้วย หรือฉันน่ากลัวมากจนผักบุ้งไม่กล้าบอกตรงๆ ไม่นะคะ คุณไม่น่ากลัว ผักบุ้งรีบบอกเหมือนกลัวเธอจะเข้าใจผิด พราวพิชาเผลอยิ้มอย่างพอใจ แต่ยังวางท่าเชิดหน้ารอฟังคำตอบต่อไป เลิกคิ้วเป็นเชิงเร่ง เออ คุณสวย ไม่น่ากลัว แต่หนูไม่ค่อยกล้าคุย เพราะเกรงใจ ไม่กล้าคุย เกรงใจ แต่กล้าโกหก หนู เกรงใจคุณ แต่ก็กลัวคุณเล็กมากกว่า คำสารภาพวกไปวนมา จนพราวพิชชาต้องตั้งสติดีๆ ไม่อย่างนั้นคงสับสนตาม และชื่อของคนที่เข้ามามีเอี่ยว ทำให้เธอต้องทวนถาม คุณเล็กหรือ ความจริงก็คาดไว้อยู่แล้วว่าต้องมีเขาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย หญิงสาวยังตีหน้านิ่ง รอการอธิบายต่อ วันนั้นคุณเล็กให้เชิญคุณไปทานมื้อเช้า แต่เธอบอกว่าห้ามให้คุณรู้ว่าเธอสั่ง หนูนึกไม่ออก ไม่รู้จะบอกคุณยังไง เลยเอาชื่อป้ามิ่งมาแทน หญิงสาวระบายลมหายใจยาว รัชภาคจะรู้ไหมว่าการสั่งให้คนในบ้านเลี่ยงการพูดความจริง จะทำให้พวกเขาต้องปั้นเรื่องขึ้นใหม่ อาจเป็นสิ่งเล็กน้อยสำหรับใครๆ แต่พราวพิชชาก็ไม่ชอบใจ เพราะฟังอย่างไรมันก็คือการบิดเบือนจากความจริง แล้ววันนี้ล่ะ ใครสั่งให้มาคอยดูฉัน ก็คุณเล็กอีกนั่นล่ะค่ะ ผักบุ้งยิ้มแย้ แล้วทอดถอนใจ ทำหน้าแบกโลกทั้งใบอยู่ คุณเล็กสั่งว่าต้องดูแลคุณให้กินข้าวครบสามมื้อ ไม่ให้คุณไปขุดดินเพราะเดี๋ยวจะไม่สบาย บอกว่าถ้ากลับมาแล้วหนูทำงานไม่สำเร็จ จะย้ายหนูไปทำงานเหมือง หนูไม่ชอบนี่ มันร้อน เหนื่อยด้วย แล้วทำไมไม่บอกฉันตรงๆ อ้างป้ามิ่งอีกทำไม โหย ถ้าลองสั่งขนาดนี้ หนูว่าคุณกับคุณเล็กต้องมีปัญหาอยู่ ขืนบอกไปว่าเป็นคำสั่งคุณเล็ก หนูกลัวคุณไม่ยอมทำตาม หนูก็ซวยเลยสิคะ พราวพิชาชะงักกึก เหลือบมองคนหน้าซื่อตาใส นึกสงสัยตะหงิดตะหงิด ว่าอย่างนี้เรียกคนฉลาดและช่างสังเกต หรือว่าคนซื่อกันแน่นะ แต่ไม่ว่าจะเป็นแบบไหน ก็ทำให้เธอรู้ว่ากำลังถูกจับตามองอยู่ ทำไมผักบุ้งคิดว่าฉันจะไม่ยอมกินข้าว ว่ากันตามตรง เรื่องพวกนี้ไม่อยู่ในสมองของพราวพิชชา ถ้าหล่อนจะไม่กินก็ต้องเป็นเหตุผลอื่น ไม่ใช่ประท้วงเรื่องพวกนี้แน่นอน แล้วทำให้คิดสงสัยไปไกล หรือเคยมีใครทะเลาะกับคุณเล็ก แล้วประท้วงไม่กินข้าว ใครคะ ไม่มีนี่คะ ผักบุ้งทำหน้าเหลอหลา สีหน้าดูงุนงง พราวพิชชาพยักหน้าเนิบ ส่วนข้างในนึกพอใจยิ่งกว่าอะไร เอาล่ะ จบเรื่องแล้ว ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องคอยดูแลฉัน ฉันรับปากว่าจะไม่ทำตัวให้เป็นต้นเหตุให้ผักบุ้งต้องไปทำงานเหมือง ตอนนี้ไปทำงานตัวเองได้แล้ว มาเฝ้าฉันเสียเวลา ได้ค่ะ แต่คุณรับปากแล้วนะคะ เจ้าตัวยิ้มแต้ ก่อนไปก็ยังมีคำทิ้งท้าย พราวพิชามองตามหลังแล้วส่ายหน้า ก่อนจะเบนความสนใจมายังสมุดบันทึก ที่มีติดกระเป๋าอยู่ตลอด สมุดเล่มนั้นในวันนี้ถูกขีดขีดเขียนเขียน ทำตารางและจดตัวเลขยิกยิกลงไป บางขณะหญิงสาวก็ทอดสายตามองไกล ดวงตากลมดูครุ่นคิด รัชภาคไม่อยู่ให้เห็นหน้ามาถึงสี่วัน แรกๆพราวพิชาก็พอใจอยู่ แต่พอพ้นวันที่สองและสามก็เริ่มนั่งไม่ติด ในใจสงสัยไปหมด เขาตั้งใจหลบหน้าหรือมีธุระติดพันจริงๆ เพราะจำได้ว่าเด็กรับใช้เคยเล่าว่าปกติเขาก็ออกไปทำงานทุกวัน ไม่มีวันหยุดให้ตัวเองอยู่แล้ว แต่ช่วงแรกก็พบหน้าอยู่ทุกวัน ตอนเช้าในมื้ออาหาร และเวลาเขากลับบ้านช่วงค่ำ แต่หลายวันมานี้รัชภาคออกไปตั้งแต่เช้ามืด กว่าจะกลับมาก็หลังเที่ยงคืน เขามีความจำเป็นอะไร หรือว่างานมีปัญหา หญิงสาวปิดสมุดบันทึกลง ชั่งใจว่าจะนำขึ้นไปเก็บในห้องพัก หรือว่าวางไว้บนโต๊ะตรงนี้ก่อนดี ข้างในสมุดบันทึกเล่มนี้ เธอใช้จดงานเป็นหลัก มันจึงไม่ได้มีความลับอะไร นอกจากวันนี้ที่เพิ่งเขียนบางเรื่องลงไป และเป็นเรื่องที่ไม่ควรมีใครเห็น พราวพิชาได้ข้อสรุปสำหรับแผนการที่คิดมาตลอดทั้งวัน เธอมีบางเรื่องต้องทำ เริ่มจากการติดต่อกับใครคนหนึ่ง เธออยากใช้วิธีการพูดคุยต่อหน้ามากกว่าผ่านทางโทรศัพท์มือถือ เพราะมันน่าจะเข้าใจและได้ผลกันมากกว่า แต่ปัญหาว่าเธอจะไปที่นั่นได้อย่างไร พราวพิชานั่งตัดสินใจอยู่ ว่าระหว่างรอคุยกับรัชภาค กับการเดินออกไปเรียกรถรับจ้างเพื่อไปทำธุระต่อ อันไหนจะน่าสนใจกว่า คิดไม่นาน เธอก็ยิ้มได้เต็มหน้า เมื่อรถคันหนึ่งแล่นผ่านประตูรั้วเข้ามา ฟิล์มติดรถสีดำสนิท มองไม่เห็นคนข้างใน แต่เธอก็จำได้ว่ารถคันใหญ่สีน้ำตาลนี้เป็นของธนัท คนของรัชภาคนี่เอง หญิงสาวออกไปยืนยิ้มตาพราวหวานด้วยอารามดีใจ ส่วนคนที่นั่งอยู่ในรถ พอดับเครื่องเสร็จก็เงยหน้ามอง เห็นดวงหน้างดงามนั้นก็ชะงักกึก คุณแหววจะมายืนต้อนรับผมทำไมกันครับ จะหาเรื่องให้ผมโดนนายกระทืบตายหรือไง พักนี้อารมณ์นายยิ่งแปรปรวนอยู่ด้วย ธนัทคิดอย่างอ่อนใจ ทำใจแน่วแน่ว่าแม้คุณแหววตาหวานจะออกอาการดีอกดีใจที่เห็นเขาสักแค่ไหน แต่เขาก็ต้องใจแข็งไว้ให้ถึงที่สุด พราวพิชชาวิ่งปราดไปเกาะประตูรถทันทีที่มันเปิดออก ไม่ทันที่คนข้างในจะก้าวลงมา เธอก็รีบบอกธุระของตัวเอง คุณธนัทมาพอดีเลยค่ะ ออกไปส่งแหววหน่อยนะคะ แหววมีเรื่องสำคัญต้องทำ พอได้ยินคำขอของหญิงสาว คนที่เตรียมทำใจแข็งเพราะไม่อยากผิดใจกับนายก็ถึงกับกระพริบตาปริบๆ แทบอยากยกมือเขกกะโหลกตัวเอง หลงคิดเพ้อเจ้อไปได้ ธนัทตีหน้าขรึมสุดฤทธิ์ แล้วถามเป็นงานเป็นการ คุณแหววจะไปไหนครับ แล้วบอกนายหรือยัง ยังค่ะ แหววไม่เจอเขาหลายวันแล้ว แต่ไม่เป็นไร คงไม่จำเป็น คุณธนัทช่วยส่งแหววไปพบคนคนหนึ่งหน่อยค่ะ แหววมีธุระจำเป็นมากๆเลยนะคะ นะคะ โอ้ แม่เจ้าโว้ย จะโดนนายเตะตกเหวก็คราวนี้ ช่างหาเรื่องอะไรมาให้กันขนาดนี้ล่ะครับคุณแหวว พบใคร ที่ไหน บอกชื่อให้ผมรู้ได้ไหมครับ ถ้าไม่เป็นความลับ แม้ตั้งเจตนามุ่งมั่นว่าหัวเด็ดตีนขาดก็จะไม่ไปส่งเธอ ก่อนได้รับอนุญาตจากนาย แต่เมื่อมีโอกาสก็ต้องถามเอาข้อมูลก่อน บอกได้ค่ะ ไม่เป็นความลับ แหววจะไปพบคุณไรวิน ไม่รู้ว่าคุณธนัทรู้จักหรือเปล่า เขาอยู่ที่รีสอร์ทแสงตะวัน บางวันก็พักโรงแรมของคุณใหญ่ เขามีที่พักสองที่ค่ะ เคยบอกแหววไว้ แต่คุณธนัทไปส่งที่รีสอร์ทแสงตะวันก็พอ เพราะถ้าคุณไรวินไม่อยู่ แหววจะให้รถรีสอร์ทไปส่งที่โรงแรมคุณใหญ่เอง แหววยังเป็นแขกของรีสอร์ทอยู่ ไม่ต้องห่วงค่ะ ไม่ห่วงคุณแหววหรอกครับ แต่ผมเริ่มห่วงสวัสดิภาพและความปลอดภัยของตัวเองนี่แหละ งั้นอย่างนี้ไหมครับ ผมแวะมาคุยกับนายตี คุณแหววรอผมทำธุระเสร็จก่อน ถ้าไม่มีอะไรติดขัด ผมก็จะตระเวนส่งคุณแหววได้ทุกที่เลยครับ ธนัทยิ้มจริงใจ เขาหมายความว่าอย่างนั้นจริงๆ ถ้าไม่มีอะไรติดขัด จากนาย เขาก็จะตามอำนวยความสะดวกหล่อนเต็มที่ เอางั้นหรือคะ พราวพิชชาเอียงคอครุ่นคิด ธนัทเมินไปทางอื่น กลัวดวงตาจะทอบางอย่างออกมา ที่อาจไม่เป็นผลดีกับตัวเอง ก็ได้ค่ะ หญิงสาวยิ้มกว้างอีกหน ธนัทหันมารับคำตอบรับแล้วต้องรีบเบนสายตาหนี ก้าวยาวๆไปทางแปลงทดลองปลูกอย่างไม่รีรอ พราวพิชชานั่งกระสับกระส่าย มองดวงอาทิตย์ที่เคลื่อนไปค้างอยู่ปลายยอดโมก คะเนว่าเวลาคงเลยบ่ายจนใกล้จะเย็นแล้ว แต่ธนัทยังทำธุระของเขาไม่เสร็จ เดินไปมองดูก็เห็นกำลังคร่ำเคร่งกับนายตีและคนงานอีกสามคน พราวพิชชากลับมานั่งที่เดิม แล้วทอดถอนใจ มองรถกระบะคันสีน้ำตาลที่จอดนิ่งด้วยอารมณ์เสียดาย แต่ความหวังก็ยังเหลืออยู่ จนคนที่เธอรอคอยอย่างใจจดใจจ่อ เดินมาจากทิศทางแปลงพืชทดลองปลูกที่อยู่ทางด้านหลัง ห่างออกจากตัวบ้านหลายสิบเมตรนั้น พราวพิชาก็ผุดลุกยืนยิ้มรอคอย อีกฝ่ายพอเห็นเธอ กลับชะลอฝีเท้า ท่าทางรีรีรอรอ พราวพิชามองอย่างอดสงสัยไม่ได้ พลันใบหน้านั้นก็ยิ้มระรื่น เมื่อมองไปทางประตูรั้ว พราวพิชามองตาม แล้วหันขวับมาทางธนัท ยกมือเท้าสะเอวฉับ ด้วยอารมณ์โมโหกรุ่นๆ รู้ว่าอะไรเป็นอะไรทันที ธนัทก็ช่างนกรู้ รีบเปิดประตูรถแล้วผลุบเข้าไปนั่ง จนรถจิ๊บคันสีดำมาจอดเทียบใกล้ ถึงได้เคลื่อนสวนออกไป โดยสองคนไม่พูดอะไรสักคำ แต่พราวพิชามั่นใจแล้วว่า พวกเขาได้คุยกันก่อนหน้านี้แล้ว และคงเป็นสาเหตุให้เธอได้เจอคนที่หายหน้าไปทั้งสี่วัน รัชภาคลงจากรถจิ๊บ มองคนที่เขาตั้งใจปลีกตัวออกห่างมาหลายวัน ทั้งหมดก็เพื่อตัวเธอเอง แต่ดูเธอสิ กลับมองเขาตาขุ่นๆ ชายหนุ่มเดินเข้าบ้าน โดยไม่ทักทายเธอสักคำ พราวพิชาก้าวตามไปติดๆ คุณธนัทโทรบอกคุณใช่ไหมว่าฉันให้ออกไปส่งข้างนอก พราวพิชากระชากแขนเขาเมื่อถึงโถงบ้าน ไม่แรงมากแต่ทำให้คนตัวใหญ่หยุดทันที เขาหันมองเธอด้วยแววตาคล้ายว่ากำลังเหลืออดเหลือทน ให้พาคุณไปหานายไรวินใช่ไหม ถ้านายไรวินไม่อยู่รอคุณที่รีสอร์ทแสงตะวัน ก็จะให้ลูกน้องผมดั้นด้นตามหาจนกว่าจะเจอตัว ผมเข้าใจถูกใช่ไหม เป็นบ้าอะไรของคุณ พูดจาสองแง่สามง่าม อีกอย่างคุณเข้าใจผิด ฉันให้คุณธนัทไปส่งที่รีสอร์ทแสงตะวันที่เดียว แต่เขาเสนอตัวเองว่าถ้าไม่เจอคุณไรวินที่นั่นก็จะพาฉันไปพบที่อื่น เอ๊ะ แต่เดี๋ยวนะ เขาว่าถ้าไม่มีอะไรติดขัด หรือหมายถึง ถ้าคุณไม่ติดขัดหรือเปล่า ใช่ และคำตอบคือผมติดขัดมาก รัชภาคกัดฟันกรอดด้วยกำลังระงับความหงุดหงิดเต็มที่ คุณอยู่บ้านนี้ มีอะไรทำไมไม่บอกผม ไปบอกลูกน้องผมทำไม ตั้งใจจะปิดผมใช่ไหม และมีความจำเป็นอะไรถึงอยากพบนายนั่น พราวพิชายืนกอดอกมองนิ่ง เขาเป็นบ้าไปแล้วจริงๆ ถึงจำไม่ได้ว่าเธอไม่ได้พบหน้าเขามาตั้งกี่วันแล้ว และดูอารมณ์ตอนนี้สิ สงสัยจริงๆ ว่าธนัทรายงานไปว่าอย่างไร เขาถึงได้บ้าดีเดือดกลับมาหาเรื่องเธอ อย่าให้รู้นะว่าไปแปลงคำพูดเราเป็นอื่น ไม่อย่างนั้นแม่จะเล่นงานทั้งเจ้านายลูกน้องทีเดียว ธุระจำเป็นของฉันมันไม่เกี่ยวกับคุณ ฉันรู้ว่าพูดอย่างนี้มันไม่น่าฟัง แต่มันไม่เกี่ยวจริงๆ และสิ่งที่ฉันทำอยู่ มันก็เพื่อผลประโยชน์ของพวกคุณ ฉันกำลังพยายามแก้ปัญหาของฉัน ไม่ได้ไปทำเรื่องน่าอายอย่างที่คุณคิดไปเอง พราวพิชาก็คิดอีกนั่นแหละว่าแม้หล่อนจะทำเรื่องน่าอาย หรือถ้าคิดอีกทางก็เป็นเรื่องส่วนตัวกับใครอื่น รัชภาคก็ไม่มีสิทธิ์ห้าม แต่ไม่ได้พูดออกมาเพราะมันไร้สาระเกินกว่าจะมายั่วโมโหใส่กัน อีกอย่างหล่อนก็ไม่เคยมีความคิดสักเศษเสี้ยว ที่จะทำตัวอย่างนั้น แม้สังคมที่โตมาค่อนข้างอิสระ การใช้ชีวิตก็อยู่ตามลำพัง ไม่มีใครมาคอยควบคุมตั้งแต่วัยรุ่นจนโตเป็นผู้ใหญ่ แต่เธอก็รักษาตัวเองได้เรื่อยมา กระทั่งมาเจอเขา แล้วเกิดเรื่องที่ไม่ได้คาดคิดขึ้น ต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้ที่ชวนให้สับสนเหลือเกินว่า เธอคิดอย่างไรกับเขา และเขามองเธออย่างไร ยังมีท่าทีแปลกเปลี่ยนกับอารมณ์ฉุนเฉียวของรัชภาคที่เธอก็รู้ทันหรอกนะ ว่ามันไม่ใช่การแสดงออกระหว่างคนรู้จักธรรมดา หรือแม้แต่เจ้าของบ้านกับคนอาศัย มันยังมีความหมายอื่นแฝงมาด้วยไหม นอกเหนือจากความหวงแหนที่เกิดจากความสัมพันธ์ที่เลยเถิดกัน พราวพิชาคิดว่าถ้าจะยึดความสัมพันธ์ทางกายมาเป็นเหตุผูกมัดกัน มันคงเปราะบางเกินไป เกินกว่าที่เธอจะกล้าถือเป็นจริงเป็นจัง เธอไม่อาจคิดไปไกลว่ารัชภาคจะมีใจ หรือมีความรู้สึกพิเศษกับเธอ ด้วยเหตุจากบ่ายวันนั้น หญิงสาวกัดริมฝีปาก ระงับความคิดในหัวตัวเอง ก่อนมันจะแล่นไปไกล ผมไม่ให้คุณไป พราวพิชากลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก ไม่กล้าสบตาเจ้าของคำพูด น้ำเสียงเขาเปลี่ยนไป เป็นนุ่มทุ้ม เขาคงคิดได้ว่าไม่ควรใส่อารมณ์กับเธอ ฉันว่าเราควรพูดวันหลัง ถ้าวันนี้คุณไม่สะดวกให้ฉันไปพบคุณไรวิน ฉันก็ไม่ไป พราวพิชาข่มกลั้นความอ่อนไหวที่กำลังปะทุขึ้น พูดกับเขาด้วยรอยยิ้มอ่อนที่ฝืนแสดงออกมา อยากให้รัชภาคเห็นว่าเธอเข้าใจและมองทุกอย่างเป็นเรื่องธรรมดา โดยที่เขาไม่ต้องให้ความสำคัญและถือเป็นประเด็นระหว่างกันหรอก คงจบเรื่องคุยแล้ว พราวพิชารีบหันกายผละจากเขา เพราะยิ่งยืนอยู่ด้วยกันนานๆ หล่อนก็ยิ่งรู้สึกแปลก ไม่ชอบเลยที่รัชภาคเอาแต่จ้องมองด้วยแววตาที่เธออ่านไม่ออก มันชวนให้หัวใจอุ่นวาบ และอยากเอนเอียงซบหา นี่เธอคงบ้าไปแล้วแน่ๆ ที่ดันมารู้สึกอย่างนี้กับคนที่เคยชังน้ำหน้าอย่างที่สุด คนที่เธอเคยเรียกว่านายคนป่าไร้มารยาทอย่างเต็มปากเต็มคำ แถมเขายังพูดจากระโชกโฮกฮากตั้งแต่แรกพบ แต่ตอนนี้เขากลายเป็นแม่เหล็กทรงพลัง ที่พร้อมจะดูดกลืนแผ่นเหล็กเบาบางอย่างเธอเข้าหา พราวพิชชาต้องใช้กำลังใจและกายอย่างมากมาย ที่จะต้านเอาไว้ให้ได้ ว้าย เสียงกรีดร้องดังจากหญิงสาวที่ย่างก้าว ก้มมองแต่ปลายเท้าตัวเองจนจะถึงประตูบ้านที่จะออกสู่ด้านนอก ร่างของเธอลอยหวือขึ้น ด้วยความตกใจจึงรีบคว้าต้นคอหนา กอดไว้แน่นเพราะกลัวตก แต่เสี้ยววินาทีต่อมาก็พบว่าตนอยู่ในอ้อมกอดแข็งแรงของเขา จึงรีบปล่อยสองมือกลับ เหมือนกับว่าเขาเป็นอะไรที่ไม่ชวนแตะสักนิด และท่าทางของเธอ รวมถึงความรู้สึกที่สื่อออกมาทางสายตาที่มองสบกันอยู่ ทำให้รัชภาครับรู้ได้ดีทีเดียว เขากระชับอ้อมกอดแน่นเข้าอย่างต้องการแกล้ง สาวเท้ายาวๆกลับเข้าบ้าน ส่วนพราวพิชาพอตั้งสติได้ว่าอะไรเป็นอะไรก็โมโหจี๊ด อยากจะกรีดร้องด่าทอเขานัก แต่ก็ไม่ได้ทำ เพราะมันไม่ใช่ทางของหล่อนหรอก คนป่า ยังไงก็เป็นคนป่าวันยังค่ำ นายคนบ้านี่ยังไม่ได้เปลี่ยนไปหรอก ปล่อยฉันลง คุณจะทำบ้าอะไรอีก ปล่อย หล่อนบอกจริงจัง น้ำเสียงเอาเรื่อง สีหน้าสีตาบอกว่าโกรธจัด แต่คิดหรือว่าอีกคนจะยอมอ่อนข้อให้ แค่นี้ทำมาเป็นร้องโวยวาย แต่เมื่อกี้ระริกระริจะออกไปหานายไรวินให้ได้ บอกสิ จะไปหามันทำไม อยากได้อะไรจากมัน บอกผมนี่ จะหาให้คุณทุกอย่าง คำพูดคำจาหยาบคายนักในความรู้สึกของพราวพิชชา ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยมีใครว่าหล่อนด้วยถ้อยคำนี้มาก่อน แต่หล่อนก็ยังควบคุมตัวเองได้ ไม่ปล่อยให้สติแตก คุณนี่มันบ้าไม่เปลี่ยนจริงๆ พูดจาประสาคนรู้เรื่องกันบ้างไหม เมื่อกี้คิดว่าดีขึ้นแล้วเชียว ฉันมีธุระกับคุณไรวิน และมันไม่เกี่ยวกับคุณ จะต้องให้บอกกันกี่ร้อยกี่พันครั้ง แล้วนี่เป็นบ้าอะไร มาอุ้มฉันทำไม ปล่อยฉันลง คำสั่งจากแม่หน้าหวานที่ดวงตาทอประกายวิบวิบ ความโกรธที่จางเมื่อครู่ ระเบิดขึ้นอีกรอบ แค่ได้ยินชื่อผู้ชายอื่นจากปากเธอ รัชภาคมองดวงหน้าเธอนิ่ง แล้วเสยะปากยิ้ม ดวงตาคมวาบ อย่างที่คนในอ้อมกอดนึกหนาวเยือกขึ้นมา ร่างน้อยถูกเหวี่ยงขึ้นบนไหล่หนา พราวพิชชาเจ็บจนจุก ไม่อาจเปล่งเสียงห้ามได้อีก เขาเดินขึ้นบันไดเร็วๆ หล่อนก็ไม่กล้าดิ้นรนเพราะกลัวจะตกบันไดเสียทั้งคู่ ถึงจะหมั่นไส้และโกรธเคืองรัชภาคเพียงไร แต่พราวพิชชาก็ต้องการถนอมตัวเองเอาไว้ให้ดีที่สุด เสียงเปิดประตูห้องทำให้เธอผงกศีรษะที่ห้อยอยู่ จำได้ทันทีว่าที่นี่เป็นที่ไหน พอถูกปล่อยลงบนความหนานุ่ม หญิงสาวก็ตะกายขึ้นนั่ง แต่ด้วยความที่ยังมึนจากการถูกจับแบกห้อยหัวมาตลอดทาง เธอจึงหงายหลังปึงลงเช่นเดิม พราวพิชชาหลับตารอนิ่ง รอจนร่างกายปรับสภาพได้ จึงปรือตามองเพดานห้องแล้วหันมองรอบ ห้องนอนของเขา หล่อนกำลังนอนแผ่หลาบนเตียงนอนเขาอยู่ หญิงสาวชันร่างขึ้นนั่งจนสำเร็จ มองเขาตาขุ่น เป็นยังไงคุณ แค่นี้ก็จะเป็นลม ไม่ไหวจริงๆ น้ำเสียงมีรอยเย้า จนพราวพิชชาได้แต่ครวญคำต่อว่าอย่างหมดทาง ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ฉันเกลียดคุณจริงๆเลย แต่ผมรักคุณใจแทบขาด เขาสวนมา น้ำเสียงมีร่องรอยเดิม แต่ทำให้หัวใจของพราวพิชชากระตุก หล่อนไม่กล้าสบตาเขาแล้วล่ะ จึงแสร้งเบือนหนีไปทางอื่น แต่พราวพิชชาคงพลาด รัชภาคกำลังรอคอย แม้น้ำเสียงจะดูเย้าหยอก และรื่นเริง คงเพราะความสุขที่ผุดแทรกกลางความหงุดหงิด ดวงตาคมดูจริงจัง แค่หล่อนต่อปากต่อคำเปิดทางให้เขาได้พูดความในใจสักนิด เขาจะไม่พลาดโอกาสเลย แต่หญิงสาวยังคงเงียบ เบือนหน้ามองทางอื่น ทั้งที่ยังนั่งอยู่กลางเตียงเขา รัชภาคทอดมองร่างงามกลมกลึง ที่เข้ามาตรึงหัวใจเขาตาปลอย ตลอดสี่วันเขาคอยหลบหน้า เพราะรู้ว่าร่างกายเธอยังคงบอบช้ำจากการร่วมรักอย่างร้อนแรง เขาคอยแต่คิดถึงเธออยู่ทุกลมหายใจ วันนี้พราวพิชชาอยู่ในชุดเสื้อยืดเนื้อบางพอดีตัว ที่เห็นใส่บ่อยๆกับกางเกงขาสั้น เธอจะรู้ไหมว่าเครื่องแต่งกายง่ายๆแค่นี้ แต่กลับเย้ายวนหัวใจเขาเป็นที่สุด รอผมสักสิบนาทีได้ไหม หญิงสาวถึงหันมาหา แววตามีคำถาม จะอาบน้ำ เหม็นตัวเองจะแย่ เรื่องอะไรจะรอ หล่อนอุบอิบบอก พลางกระถดร่างมาถึงขอบเตียง แต่อีกคนที่รอท่าอยู่ วางสองมือหนากดตรึงบนไหล่บางไว้ แม้ลงน้ำหนักแรงไม่มาก แต่ทำให้หล่อนต้องนิ่งอยู่กับที่ ความร้อนเผาจากมือเขา ชำแรกผ่านเนื้อผ้าบาง สู่ผิวกายเธอจนร้อนวาบทั่ว เราควรคุยกัน รัชภาคจ้องสบตา ผมไม่อยากให้มันคาราคาซัง คุณทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ผมรู้ว่าคุณไม่ลืมหรอก คุณแค่ทำมันได้เพราะคุณ เก่ง แล้วเขาก็เดินผละไปหยุดตรงหน้าตู้เสื้อผ้า ถอดเสื้อเชิ้ตออกลงตะกร้า ต่อด้วยกางเกงยีน คนที่แอบมองตามอย่างอยากรู้ รีบหันกลับทันที เมื่อเขาเริ่มถอดกางเกงชั้นในเป็นอันดับถัดไป พอได้ยินเสียงเปิดตู้เสื้อผ้า พราวพิชาก็ลอบยิ้ม ส่งเสียงบอกอย่างระงับความเก้อเขิน ให้เวลาคุณครึ่งชั่วโมง อยู่ในห้องน้ำนานๆ ห้ามออกมาก่อนเวลา ฉันจะรอ เจ้าของมือหนาที่กำลังหยิบผ้าขนหนูในตู้เสื้อผ้า หันมองคนที่ก้มหน้างุดอยู่ขอบเตียงด้วยสายตาอ่อนโยน เขาระบายรอยยิ้มอ่อนออกมา และไม่กี่วินาที รอยยิ้มนั้นก็เกลื่อนทั่วใบหน้าคมสัน ร่างสูงใหญ่เดินเข้าห้องน้ำด้วยหัวใจพองโต และคาดหวังไปพร้อมกัน โปรดติดตามตอนต่อไป